สวัสดีวัยรุ่นอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะก็ ตอนนี้ วันนั้นผมรถลีดเนี่ยคือผมมาจอด นานมากว่าเครื่องทำไป2 ปีแล้ว นะครับข้อเสียจะมีการเริ่มดังเพราะว่าข้อเนี่ยใช้มาประมาณ4 ปีแล้ว ใครทำรถลีดหรือว่า2จังหวะได้เหนียวขนาดนี้นะครับ ก็ลอง มาขี่ด้วยกันได้นะครับโอ้แม่งนี่ไล่เจียโน่ไล่แซงเวฟ56สบาย ถ้าคนตัวเล็กขี่แซงเจียโน่ได้ลูกไซส์60นะแซงได้ สเต็ป50ชัก45นะฮะ รถคันนี้ ผมคำนวณแล้วนะส่วนตัวหมดไปประมาณ120,000รถคันนี้นะครับนะลองมาดูกัน คันนี้หมดไปประมาณ120,000ค่าเครื่อง ตีไปประมาณ40,000 กว่า
อ๋อคิมได้ใส่สายพานเนี่ย
สายพานขาดไอชิบหาย เฮ้อสต็อปยัง
ไม่ได้จะต๊อปจอมันดับ
อ๋อ มันดับอ่ะ แล้วก็คาบูผมไปใส่เอ็มโปแต่งตัวนี้เพราะว่าคาบู ไอเคอ่ะมันพังนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจเอาอีกละจะขายรถอีกละทำทุนฮะ ตั้งไป 49,000 คันนี้นะครับตั้งไป 49,000 ถ้าใครอยากได้นะครับเอาไปขี่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปทำข้อใหม่ก็ สบายนะครับสเต็ปนี้ไม่มีรอรอบขี่แช่ได้ รับประกันแช่ได้เลย10 โลอะไรเนี่ยแช่มาเลยไม่มีพังลองขี่มาแล้วนะครับผมน้ำหนัก90 กว่าดูผมขี่สภาพเนี่ยอย่างแช่ดูอะไรครับโช้คหน้าซื้อมา 5,500 แต่มันติดตีมที่เป็นรอยเนี่ยราคาในตกละ ปั๊ม 4,000 กว่าละล้อจาน900 กว่าชุดล้อเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้หม้อน้ำ ข้างบนนะครับอย่างดีหนานะครับ หาหนาแบบนี้ยากนะครับนะหม้อน้ำก็หลายบาทนะครับ
ปั๊มติ๊กเหรอ
ไม่ปั๊มติ๊กไม่มี
ปั๊มว่าแหนมอ่ะ
ปั๊มหม้อน้ำปั๊มหม้อน้ำมีหลักเฮ้ยซื้อของรถยนต์มาใส่ใช่ไหม
เออ
เท่าไหร่อะ1,000 2,000
บอท 1,800 2,000ไปก่อน
2,000 กว่าไอ้ชิบหายเพิ่งเปลี่ยนปั๊มหม้อน้ำไป
อ่า อ่า
2,000 กว่าปั๊มหม้อน้ำพังนะครับเพราะว่ารถมันใช้มา4 ปีแล้ว นะครับแล้วก็เรือนไม้เปลี่ยนมานะครับผมขี่มา 3,000 กว่าโล นะครับ4 ปีเฮ้ยไม่ใช่แน่เกินดิไม้มันขาด ขี่มาเยอะละน่าจะเป็นหมื่นละเฮ้ยไม่ถึงหมื่นว่ะไม่รู้อะไม้มันขาด แล้วก็ดูนี่ พวกนี้ก็พวก NK นะครับบางคน ไม่รู้ราคานะครับเนี่ย700ว่า 1,500 ไม่รู้นะแค่นี้ <laughs> แล้วดูป้ายนี่ก็ NK ไอ้กรอบป้ายผมก็มีนะรวมกันเป็น 4,000 กว่าป้ายนี่ก็800มั้งจำไม่ได้เพราะอะไรรถเป้ามันแพงแล้วก็โคมไฟหลัง นะครับแล้วก็ยังมี มีอะไรเอ่ย อันนี้รีวิวไปด้วยหรือว่าได้ขายไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียส ถ้าขายก็ผมเอาเงินไปทำทุนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ถังนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่นะครับถังเนียม8 ลิตรใส่ได้8 ลิตรเลย ขี่ยาวๆน้ำมันเป็น E20 นะครับ ชุดข้าง เป็นจิ๊กโซ่สมัยก่อนเนี่ยจิ๊กโซ่ฝาน้ำจิ๊กโซ่ นะครับโช้ค TW อะไร N เหรอจำไม่ได้เซตมา 2,000 กว่าโช้คไม่แพงนะแต่ค่าเซตแพงโช้คหน้า เซตไป 2,000 กว่าโช้คหลังเซตอีก 2,000 กว่า ขี่นะ ไม่มีมึงว่านิ่งไหมล่ะ
อืม
ขี่เป็น140อ่ะ
นิ่ง
นิ่งกิ๊บอ่ะหน้าไม้ ตอนนั้นหน้าไม้รถเว็บส้ม160อ่ะเนาะ
อ่า
ยังนิ่งเลยอ่ะรถนิ่งนะครับคือเซตมาดีทั้งหมดเลย นะครับยาง เป็น PW Pro นะครับยางนี่ใช้มานานแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นของอันนั้นดีเนาะซื้อของ แต่รถป๊อปเขาใช้ตัวนี้กัน แต่ถ้าเป็นของผมว่าเป็นของอะไรนะที่กูใส่ชิปปี้อ่ะ
เฮลลี่
เฮลี่อ่ะน่าจะโอเค นะครับแบนโค้งในมันแต่ มันไม่มีใครแบนโค้งแบบเราเนาะ แบบทางนู้นอ่ะเขาขี่ทางตรงกัน
อืม
คือเป็นรถแว้นไง นะครับแล้วก็พวกระบบน้ำมันดูผมใส่สายนะครับเนี่ยระบบเนี่ยคือดูท่ออย่างใหญ่นะครับอันนี้ไม่ได้ล้างก็คือขออภัย หน่อยถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่สายพานเพราะว่าสายพานใช้มา2 ปีเพิ่งขาดนะครับแล้วนี่แท่นยืดอีกนิ้ว กว่ามันจุกจุกจิกจิกเยอะนะครับค่าเครื่อง 40,000 กว่าท่อ 4,000 กว่า โอ้มันเซ็ตเยอะผมคิดไปแล้ว120,000แต่ว่าถ้าคิดในสภาพนี้มันคือเราไม่ได้เปลี่ยนชุดสีซับอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยแบบ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าคิดแบบกลมๆมานะแบบว่าถ้าปั้นขึ้นเองนะ ผมคิดว่าตกประมาณ 80,000 รวมรถอะ
อืม
ประมาณ 80,000 อันนี้ก็ขายครึ่งราคาก็ตั้งไป 49,000 แต่คนก็ต่อมา 45,000 เอามาตีที่ 45,000 แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็เดี๋ยวคุยกันอีกที นะครับคุยกันอีกทีแต่ก็เสียดายนะเสียดายเพราะว่า มันขี่แล้วมันหล่อผมว่ามันหล่อกว่าเจียโน่อะสำหรับตัวผมอะนะครับแล้วก็วิ่งสู้กันได้เลยอะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง อ้าว
<laughs> รุดแล้วเว้ย
เลย
ไม่ได้ขายแล้วมั้ง
อ๋อเบ้าหลุดเบ้าหลุด อย่ารถมันแรงรถมันแรง มันแรง อันนี้มันแตก ระบบการสะเทือนมานี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ เฮียเสียระบบหมดเลย ตัดหัวตัดจริง เดี๋ยวเรามาสตาร์ทนะครับเพราะว่าสตาร์ทแบบนี้มันเท่ดี สตาร์ทแบบไม่มีสายพาน ไอ้ลืมไปว่าไอ้เนี่ยข้อเสียมันบาดตีนง่าย เดินเบาครับ เดินเบาประมาณนี้ เครื่องมันยังเย็นอยู่ ฟังเสียงเราประมาณนี้นะครับว่า มันนะครับจริงๆมันเดี๋ยวจะใส่สายพานของ RG ไอ้สายพาน RGS เนี่ยจริงๆเอาไม่ไหวนะครับเพราะมันเป็นเส้นเล็ก ของผมใส่สายพานหนากว่านี้แต่ถ้าใส่ RG เนี่ยเดี๋ยว ผมคิดว่าต้นรอบจัดแน่นอนแต่ปลายน่าจะหายนิดนึงเพราะว่าเม็ดไล่มาเม็ดจะไล่ปลายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ปุ๊บ พอขี่ประมาณนั้นนะฮะ ก็เสียงประมาณนี้เล้าไหมล่ะเสียงเหมือนพวกแดดพวกอะไรไหมนะครับ ระบบชุดไฟเป็นแดดนะครับทำมาลูกไม่มีทะลุนะครับนะ คือถ้าสองจังหวะรถมันสมบูรณ์เนี่ย รถจะไม่ทะลุเลยหัวลูกสูบจะเนียนนะครับ ถ้าจะมีก็ ถ้าจะมีแต่ลูกสูบติดนะครับเพราะว่าบางทีอากาศร้อนหรือว่าแช่ยาวบางที ที่ขี่กันนะครับถ้าไปขี่กับเชียงรายนะ เพราะรถคันนี้ทำมาจากเชียงรายจากพี่โอ๊ตนะครับเขาวิ่งกันทีอะ แช่กันอะเป็น100 โล นะครับ ยืนพื้นกันเป็น120อะยืนพื้น120อะนะครับแช่เป็น100 โลนะเพราะว่าพวกที่บ้านเนี่ยเคยไปขี่กันละไปขี่กับทางนู้นนะครับ ลูกสูบติดหมด นะครับแต่นี่ผมลองแล้วแม่งก็แช่ไม่เป็นไรอะไปท่าตอนไปอะไรก็60 กว่าโลไม่เป็นไรอะ แต่อยากเอาไปไกลๆเหมือนกันนะครับนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวใส่สายพานก่อน ช่วงนี้ แห้ง